หมึกหอม ซาซิมิ
เฮ้ย
ทำไมไม่สู้เลยวะ
เก๋าอมตุยอยู่เลย
Tu m'as dit où je l'ai chanté. Pas en les reins, j'ai dans la voiture. Il avait mis copine, je crois qu'il a caché. Je suis pas que j'embête, à marquer la tête. Moi qui t'appelle, tu fais la fête. Moi je m'en bats les reins, j'ai besoin d'un vrai job. Trop tard, trop tard, tu es trop loin pour toi.
DJ Nang Surya.
Pour toi.
สวัสดีครับนะผม IceSusFishing นะครับ วันนี้มีลูกค้าครึ่งวันเช้านะครับ เหรอ อ้าว
ก็โดนสักวันแหละวะ ทำมาแล้ววะ
พอขาดปั๊บทำเลยแม่งโหมันเขี้ยว
อารมณ์ดีอารมณ์ดีถูกใจเสร็จหนีเลย
ไม่ได้ขาดวันเดียวพอ ขาดทุกวันเจ๊งเลย
แต่แม่งก็ชอบแดกแต่ยามานะ
แล้วลงยามากับไอ้นี่ ลงยามากับ อีกิคิง ไอ้ห่าแม่ง อีกิคิงไม่ติดสักแอะ
ก่อนน้ำหยุดใช่ครับก่อนน้ำหยุดแป๊บเดียวจับถูกทีประมาณ2 โลเลยมั้ง
โอ้2 โลเลยเหรอ
ใช่ครับ ตัวมันสวย
แจ๋วเลย
จับเดือดเลย หยุดแล้วเนี่ยตอนน้ำก่อนน้ำหยุดพอน้ำหยุดก็ไม่เอาเลยก่อนน้ำหยุดไม่จับถูกตะบึกเลย
ผมหาหมึก
โทรตาม
ยากเหลือเกิน
เออ
โอเคครับลองมันโทรถามดู
ตามไม่ทันโทษดี
ไม่เป็นไร
โอเค
เดี๋ยวจานพิมพ์เบอร์จานตั้มให้ทีหมึกหอมไหม
ไม่อยู่แล้ว
หลุดแล้ว
จับแล้วก็ไปเลย
ตายเลย เจ๊งเลยอย่างเงี้ย มีแต่คลิปหลุดแล้วนะฟ้าเนี่ย
ก็คือกำลังจะพูดก่อน ก่อน เขา เออ มี อะไรนะครับ ใช่ที่ว่าบ้านเป็นหลังๆสีนะเป็นแถวเข้าไป ก็อยู่ก่อนถึงสะพาน ใช่ใช่ครับ อยู่ก่อนถึงสะพานนะก่อนถึงสะพานลงมามะพร้าว นั่นแหละคือเลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยแล้วก็บ้านสีเขียวในซอยเลยครับ ด้านในเลย ใช่ครับ คุณเข้าไปข้างในซอยเลยครับพอเข้าไปข้างในซอยจะเจอบ้านหลังสีส้ม เป็นบ้านหลังนะครับไม่ใช่รีสอร์ทนะเข้าไปก่อนถึงบ้านหลังสีส้มเป็นซอยเลี้ยวซ้ายลงไปเจอบ้านหลังเลี้ยวซ้ายลงไปบ้านหลังสีเขียวครับ เลี้ยวซอยขวามือไป ใช่ครับขวามือครับ แล้วก็เลี้ยวลงไปในซอยแล้ว ขับลงไปถึงบ้านเช่าครับ เข้าไปข้างในมันจะเจอบ้านหลังสีส้มเป็นบ้านหลังสีส้ม แต่ว่าตรงมาก็จะเจอซอยเลี้ยวซ้ายเข้าไป แม่อยู่
เดี๋ยวนะนั่งข้างหลังนะครับ โอ้โหเนี่ย เชื่อมันเลย
ถ้าสมัยสารไป ไอ้อ่ำมะขามป้อมผมก็ไม่เคยได้หมึกกระดอง
อ๋อ
หอมอย่างเดียวเลย
เห็นไหมนะ เห็นมันจับคันผมไหม
เห็น
มันกระดองอย่างเดียวเลย
นี่มาเจอที่นี่เลยหมึกกระดอง ฝังรถถัง
พอมันจับบอกผมสับ หมดครึ่งวันนะครับส่งน้าวิ่งเข้าบ้านนะครับ ครับผมหลังจากที่ ไปส่งลูกค้ามาเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงครับผมมีเวลาอยู่ประมาณ3 ชั่วโมงดูซิว่าผมจะได้หมึกมั่งไหมครับ วันนี้หายากมากๆครับ เดี๋ยวเราไปหาเดอะแก๊งก่อน
เหี้ยแน่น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  สัตว์แน่นเดี๋ยว
เอ้ย
ชาติ
ถ้าแน่นนักตัดเลยจาน
โอ้ เหี้ยเขาเงื่อนมีมีดป่ะ
เขาเงี้ยน
บี้เลย
อ๋ออุ้ยมันเข้ามาข้างหลังเลยนะ
เขาบี้เลย
มีดผมนี่โดนแค่นี้อย่างเดียวก็จะแย่ละ นั่นไง
โดนเหล็กครับบิน
บิน อุ้ยร้อนโหเจ็บประแจ ร้อนละ ร้อนสาด เอาหมึกลำนี้ไปให้ลำนู้น <laughs>
เฮ้ย ให้กินหมดนี่เลยเหรอ
เอาเลย กินแทนลูกค้าคนเมื่อกี้ดิ
อ่า นะลองครับนะ จะไปขายมึงอีกแล้ว
เออ
โอ้ ปิดจัด วาซาบิไม่แรงนะ
ฮะ
วาซาบิไม่แรง
ใช่ ลูกค้าแต่ละคนไม่เอาวาซาบิแรงกันที่มาซื้อส่วนใหญ่อะ
นะ
ตัวแรงก็มีแต่ว่าไม่มีใครเอาเลย
เขาไม่เอาตัวแรงหรือ
ใช่เขาไม่เอาตัวแรงมันขาไอ้พวกซองขาวอะฮะ ยอมครับตอนนี้จะ3 โมงแล้ว หมึกไม่ค่อยจับเลยครับ เดี๋ยวผมต้องไปทำธุระที่บ้านต่อ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสนใจตกหมึกอะไรทักมาได้ครับ